โอเคครับ สวัสดีครับ พบกับผม เอ็ม ในช่อง เอ็ม Hub กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่ใน เกมนะครับ หรือว่าหน้าจอของเกม Bomb Crypto เช่นเคยนะครับ ก็ อี พี ที่ผ่านมาก็ <coughs> เราได้เปิดจอที่สองนะครับ ก็คือจอฝั่งขวาเนาะ จอฝั่งขวานะครับ โอเค เดี๋ยวมาอัปเดตกันนะครับ วันนี้มันก็วัน day ที่หกแล้วนะครับ วันที่หกแล้ว ใกล้หนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับ มาดูกันว่า เราได้นะครับ กี่เหรียญเลยครับสำหรับจอที่หนึ่งนะ วันนี้เข้าวันที่หกแล้วนะครับ วันนี้เข้าวันที่หกแล้วนะครับ วันนี้อัดคลิปวันที่ยี่สิบนะครับ ตอน แปดโมงสามสิบสามนาทีนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่าจอที่หนึ่งได้ อะไรบ้างนะครับ ได้เหรียญกี่เหรียญแล้วนะครับ กุญแจนี่ยังไม่เคยยังไม่เคยได้นะครับ ก็ผมว่าโชคดีแล้วแหละที่ผมยังไม่ได้กุญแจนะครับ แต่ว่า <laughs> เจอกล่องฟ้าสามกล่องนี้ผมน่าจะผมว่าวันนี้น่าจะตีประมาณครึ่งวันนะผมว่า นะครับเพราะว่าทีมผมก็ตามภาพครับ มีแต่ คอมมอนล้วนนะครับ ผมดูแล้วน่าจะประมาณครึ่งวันนะครับ ครึ่งวันเลยนะ กล่องฟ้าเนี่ยน่าประมาณครึ่งวันนะครับ น่าจะตีเสร็จครึ่งวันนะครับ โอเค แล้วปล่อย น้องทำงานไปก่อน อ่ะ โอเค ก็ เหรียญตอนนี้นะครับ มีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าเก้า นะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าเก้า เนาะ อ้าว มีคนทักมาพอดี อ่ะ โอเค ตอนนี้มีเหรียญทั้งหมด ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าเก้า นะครับ โอเค อ่า เดี๋ยวผม เช็คแป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อวานนี้ประมาณ สิบเก้า กว่าๆนะครับ สิบเก้า เหรียญกว่าๆเนาะ ก็ได้มา ผมก็ตีไว้ประมาณว่าวันหนึ่งอ่ะ <laughs> ผมตีไว้ประมาณว่าวันหนึ่งอ่ะ มาแน่ๆนะครับ ประมาณสามเหรียญนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คแป๊บหนึ่งนะครับ วันผมมีเหรียญอยู่ประมาณ สิบเก้าจุดศูนย์สอง นะครับ สิบเก้าจุดศูนย์สอง โอเค แป๊บหนึ่ง เก้าจุดศูนย์สอง ลบ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าเก้า อ่า ได้แค่สองเหรียญเอง <laughs> ได้แค่สองจุดเก้าเจ็ดเองนะครับ เพราะว่าน่าจะ เพราะว่าเจอกล่องฟ้าด้วยแล้วแหละ เจอกล่องฟ้าเยอะนะครับ วันนี้ ไม่ตามเป้านะครับ ไม่ถึงสามเหรียญนะ เออ เศร้าใจ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็สู้กันต่อไปครับ แก๊ง ซี เอ็ม นะครับ ผมกะว่าให้ผมจะเก็บให้มันครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับ แล้วค่อยถอนออกทีเดียวนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆให้กำลังใจน้องคอมมอนผมด้วยนะครับ ก็เราจะไต่เต้าไปด้วยกันจนถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญนะครับ ก็ผมตีกำหนดคร่าวๆไว้แล้วประมาณ สี่สิบห้า วันนะครับ สี่สิบห้า วันน่าจะได้ สี่สิบห้า ไอ้ได้จะน่าจะได้หนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญพอดีนะครับ <laughs> ถอนหายใจยาว ผมคิดคร่าวๆเนาะ คิดคร่าวๆว่าสมมุติว่าได้วันละสามเหรียญ ก็ตีไป สี่สิบห้า วัน สี่สิบห้า วันนี่ได้แค่หนึ่งร้อยสามสิบห้าเองนะ ถ้าเกิดสามเหรียญนะครับ ผมก็กะว่าเออประมาณสามเหรียญเศษๆนั่นแหละ สามเหรียญกว่าๆนะครับ น่าจะได้อยู่หรอกมั้งนะครับ ก็รอดูอีกทีครับว่าจะไปถึง อี พี ที่เท่าไหร่นะครับ เฮ้ย บางทีผม <laughs> คือหันไปจอ หันไปจอที่สองแล้วรู้สึกว่าไม่อยากหันกลับมาจอหนึ่งนะครับ <laughs> แต่ก็แหละ เราปั้นมา ยี่สิบเอ็ด เหรียญแล้ว เราก็ต้องสู้ต่อไปครับ โอเค ตอนนี้เหรียญลงเยอะมากเลยนะ ใครที่จะเข้าตอนนี้ก็สามารถเข้าได้นะเพื่อนๆ ใครมีงบเนาะ ใครมีงบน้อยก็ว่าไปตามงบนะครับ โอเค สำหรับจอที่หนึ่งก็ให้เพื่อนดูไว้นะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าเก้า นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะ โอเค สำหรับจอถัดไปนะครับ อ่า จอที่สองของเรานะครับ จอที่ผมคาดหวังไว้ว่าจะเป็นจอที่สามารถทำเงินให้ผมได้ ได้แบบเห็นทันตาประมาณสัก ยี่สิบ วันนะครับ ผมกะ ผม ผมตีไว้คร่าวๆประมาณ ยี่สิบ วันน่าจะได้แน่นอนนะครับ อ่ะ โอเค ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ เมื่อวานได้ ก็ลืมอีกแยะ เมื่อวานได้เท่าไหร่วะ ฉันลืม ฉันลืม แป๊บหนึ่งนะครับ ผมต้องย้อนกลับไปดูภาพ เดี๋ยวสักครู่นะครับ มันจะได้ไม่เป็นการไม่ผิดพลาดบางอ่า มันจะไม่ผิดพลาดนะครับ โอ้ ต้องย้อนกลับไปดูคลิปตัวเองเลยอะเท่าไหร่วะเนี่ย อ๋อ สามจุดสี่สี่ นะครับ สามจุดสี่สี่ อ่ะ ผมก็นะอัดคลิปแบบ real time นะครับ โทษที อ่า มันได้ทั้งหมด แปดจุดเจ็ดห้า นะครับ แปดจุดเจ็ดห้า เหรียญนะ วันนี้ได้ประมาณ เจ็ด แปดจุดเจ็ดห้า เหรียญนะ ก็ตีไปคร่าวๆวันละเก้าเหรียญนะ ผมตีไปเก้าเหรียญนะครับ ยี่สิบวันก็ได้หนึ่งร้อยแปดสิบเหรียญนะครับ ผม ผมตีคร่าวๆว่าได้ประมาณวันละเก้าเหรียญนะ ได้วันละนะครับ ประมาณนี้แหละ ผมตีไว้ประมาณสักหน้าจอเนี้ยจอที่สองนะครับ สิบเอ็ดตัว ผมตีไว้ว่าวันหนึ่งตกสิบ สิบเหรียญ แต่ว่ามันไม่ถึงนะครับ แต่ผมต้องทำการเซตบอทใหม่อีกทีนึงว่าต้องให้ปล่อยแบบใหม่ดีกว่านะครับ เพราะตอนนี้ อ่า เมื่อวานนะผมใช้แบบโหมดนรกนะครับ <laughs> โหมดโรงงานนรกนะครับ สามสิบ ไอ้ยี่สิบนาทีปล่อย ปล่อยทีเดียว ปล่อย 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 ปล่อยนะครับ เฮ้อ สงสัยต้องมาเซตกันอีกทีนะครับ ตอนนี้ก็ อ่า ดู stamina แต่ละตัวนะครับ ช่วงนี้เกมเป็นอะไรไม่รู้อะ แบบ บั๊กบ่อยอะ พวกกล่องพวกอะไรเงี้ยเพื่อนๆ ถ้าใครปล่อยบอทหรือว่า ไม่ได้อยู่จอก็อย่าลืมพากันมาดูจอบ่อยๆด้วยนะ นะค้างละ อย่าลืมพากันมาดูจอบ่อยๆนะครับ บางที บางทีแบบมันไอ้บั๊กหินน่ะ นี่หินตรงนี้นะ หินเนี่ยเขาเรียกว่าหินนะครับ ไอ้เขียวๆเนี่ย บางทีปล่อยระเบิดอยู่ทั้งคืนมันไม่แตกนะครับ มันบั๊กนะ ใครที่บอทอะ ใครที่บอทนอนแล้วก็นอนอะ ใครที่เปิดบอทไว้แล้วก็ไปนอนก็ อย่าลืมกดอ่า reload ให้มัน reload สัก อ่าสักกี่นาทีอะ หกร้อยนาที reload ทีนึงแล้วกันนะครับ เพื่อมันจะได้ไม่ต้องเสียเวลามันบั๊กนะครับ โอเค ก็พลังน้องผมก็ <laughs> ดูดิพลังไม่มีเลยนะครับ ผมปล่อยโหดมากนะครับ ปล่อยโหดจัดเลยหมดไปก่อน ใครมาอยู่บ้านผมเนี่ย ผมปล่อยลงงานนรกเลยนะครับ โอเค ก็ผมก็กะว่าประมาณ ยี่สิบวันนะฮะ จอเนี่ย ยี่สิบวัน น่าจะได้คืนทุนนะครับ แต่จอนี้ก็ อีกยาวนานนะครับ ยาวนาน ผมกะไว้ก็ สี่สิบห้าวัน ตอนนี้ก็เหลือประมาณ สามสิบเก้า วันแล้วนะครับ อืม ตอนนี้วันที่หกแล้วเนาะ อืม แผนเปิดจอสามน่าจะยัง น่าจะยัง ยัง ยังก่อนนะครับ <laughs> ยังก่อน นะครับ เดี๋ยวผมรอดู ผลสรุปก่อนนะครับ ถ้ากระจอนี้คืนกำไรก่อนนะครับ ก็ต้องมารอดูอีกทีจอนี้นะครับ ก็ต้องสมมติว่าจอนี้ครบ หนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญใช่ไหม ผมอาจจะเอาจอนี้ออกมาก่อนนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยเรา กำทุนไว้ก่อนเว้ย อารมณ์แบบเออกำทุนไว้ก่อนนะ กำไรค่อยว่ากันนะครับ จอที่สามแล้วค่อยว่ากันอีกที เออ แต่ผมก็คิดแล้วแหละว่ามัน มัน ผมว่าผมต้องมาแน่จอสามนะครับ จอสาม เดี๋ยว จอที่สามถ้าเกิดผมจะเปิด เดี๋ยวผมจะเปิด สิบห้า ตัวเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัดคลิปตอนเปิดด้วยนะครับ ลุ้นไปด้วยกันเนาะ อาจจะไลฟ์สดเลยแหละ นี่นะครับ ค่อยว่ากันนะครับ แต่ ก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ผม ไม่แน่ไม่นอนเหมือนกันนะครับ ต้องรอดูแนวทางเกมด้วย วันนี้มันเปิดตลาดด้วย แต่ไม่รู้มันจะเปิดตอนไหนนะครับ ต้องดูแนวทางไปก่อนนะครับ เอาน้อง กบ วิ่งเล่นกันสักตัวนะครับ เห็นแล้วชื่นใจนะครับไอตัววิ่งเร็วเนี่ย <laughs> เห็นแล้วชื่นใจชื่นใจ วิ่งไกลเกินพี่ หินมันเยอะอ่ะก็เลยวิ่งไกลนะครับ โอเคพอละ อย่าวิ่งเยอะนะครับเดี๋ยวเต็มหน้าหมดนะครับโอเคก็คลิปนี้มาคลิปสั้นๆแล้วกันนะเป็นคลิปสั้นๆในการมาอัปเดตสถานการณ์ว่าวันที่หกนะครับก็คือจอจอเนี่ย จอนี้นะครับจอแรกนะครับเข้าสู่วันที่หกแล้วเนาะ จอนี้เข้าวันที่หกแล้วนะครับส่วนจอนี้นะครับเข้าวันที่หนึ่งนะครับผมนับเป็นวันที่หนึ่งแล้วกันนะครับแต่ตามจริงมันเลยประมาณชั่วโมงกว่าแต่ว่าผมนับไปเลยแล้วกันนะครับเป็นวันที่หนึ่งเลยแล้วกันนะ โอเคตอนนี้อยู่ที่สิบสองจุดหนึ่งเก้านะครับสำหรับจอที่สอง จอที่หนึ่งตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าเก้า โอเคนะครับช่วยกันจำนะเพื่อนๆเอา อ่ะยี่สิบสองพอดีนะครับอ่ะจำไว้ยี่สิบสองแล้วกันนะ โอเคนะครับก็คลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง MHUb กันด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูว่าพรุ่งนี้ไปถึงไหนแล้วนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาเพื่อนไปก่อนสวัสดีครับ
จืนของกูไปแล้วไฟกูแรงเหมือนกับไฟชัก Get the bang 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 กูจะเอาแบงค์พันไปใส่ในแบกกูจะบอกกับแดนไม่มีแดนชีวิตกูแซดแต่กูไม่ได้แซดแต่ก็เพราะเพลงเราแต่กูมีพลังแต่ไม่มีการตังกูก็ยังไปแรปกูแทบไม่ได้จากแรปสักแดแรปจนแทบไม่เต็มแรปเป็นแพ้ไม่แพ้กูแรปสอนแรปไม่เป็นไม่แอคทำแรปเป็นเทและแรปไม่รับแสดงแต่แรปจนแรปเป็นเพลงกันแทสเต็มไม่ให้เคสแพ้